ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อัตชีวประวัติของใครเลย
จริงๆแล้วจะเด็กช่างหรือจะเด็กอะไรก็ตามแต่เขาก็เป็นเหมือนเด็กผู้ชายวัยรุ่นที่ที่ต้องเจอประสบการณ์ต่างๆกันไปอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้คำว่าเด็กช่างอ่ะมันอาจจะมาโดน มาโดนเหมือนแขวนยี่ห้อให้ตอนหลังมากกว่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะเหมือนครับตอนเด็กๆตอนที่เรายังเป็น เด็กมัธยมตอนที่เหี้ยๆครับก็อาจจะเป็น อาจจะใกล้กันด้วยเรื่องอารมณ์อาจจะคุมตัวเองไม่ได้ พร้อมที่จะมีเรื่องตลอด
ผมรู้สึกก็เขาก็คือเด็กเหมือนเด็กปกติเนี่ยฮะแค่เรียนสายอาชีพผมคิดแค่นั้นนะจากประสบการณ์ที่ผมเรียนทั้งช่างมาแล้วก็สายสามัญมาเนี่ยเด็กที่ที่เขาแบบเฮลเฮลเนี่ยมันมีมันมีทุกมันมีทุกสถาบันครับ
ก็คือเพื่อนนะครับคนที่อยู่กับเราในเวลาที่แบบว่า สนุกด้วยเดือดร้อนด้วยเศร้าด้วย รวมๆกันคนที่อยู่ข้างๆเราครับ
สำหรับผมมันก็คือเหมือน เหมือน safe zone อะเนาะคือเรา เราไปเจอเรื่องอะไรมาแบบไปทำงานอะไรมาแล้วเรากลับมาเจอแบบเพื่อนๆพวกพ้องเงี้ยมันก็คือแบบเราคอย support อะไรกันหลายๆอย่างมันคือ safe zone ของเราครับผม
ดังนั้นผมว่ามันอยู่ที่คนมองมากกว่าว่าเรา coming of age ในในสเกลไหนอะไรเงี้ยสำหรับผมอะมันก็มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือน coming of age ตลอดเวลา
ชีวิตที่มันพลิกผันใช่ไหมก็คือชีวิตที่ผมแบบว่าช่วงหนึ่งที่ไม่มีงานแล้วผมต้องไปไปล้างส้วมอยู่อเมริกาพี่ เพราะมันไม่มีงานทำผมก็เลยต้องเดินทางไปอเมริกาไปแบบไปล้างส้วมอะตอนเย็นๆผมก็ได้เงินแบบ ชั่วโมงแล้วไม่กี่ดอลแล้วก็นั่งขัดส้วมแล้วก็นั่งเสิร์ฟอาหารแล้วผมก็คิดในใจว่าแบบกูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่เนี่ย
โอ้ก็เป็นช่วงเรียนเรียนช่างเลยครับไม่จบแล้วก็ออกไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟรู้สึกตอนนั้นคือมันเกเรไปจนสุดปลายแล้วอ่ะ มันไม่มีเกเรไปกว่านี้แล้วพี่คือถ้าเกเรกว่านี้ก็ต้องไปแบบเข้าคุกหรือพรากชีวิตใครแล้วอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า coming of age คือตอนนั้น ผมเกลียดตัวเอง ผมผมเกลียดตัวเองมากผมผมเกลียดชีวิตตัวเอง ผมรู้สึกว่านี่นี่ไม่ใช่ตอนนั้นคุยกับตัวเองนี่ไม่ใช่จ๋าย ผมจะไปทำร้ายคนอื่นอะบอกผมก็รู้สึกว่านี่นี่ไม่ใช่ผม ก็เลยขอ ขอคุณพ่อคุณแม่มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ
คือทุกครั้งที่ผมไปทุกครั้งที่ผมไปกอง โฟร์คิง อ่ะผมสนุกมากเลยครับเพราะผมไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็หลายๆคนรวมถึงทีมกำกับทีมผู้ช่วยก็เป็นอะไรที่มันน่ารักมากครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันดีมากแต่ถามว่าถ้าซีนไหนที่ตีกันแล้วหวาดเสียวที่สุดอ่ะ ซีนข้าง คอนเสิร์ตเจ็ดสีอะครับไม่มีคิวครับ กูรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคได้แล้วก็คือตุบตับกันเละเทะมีผลักสักพักนึงผมเห็นคนโดนลากลงกับพื้นไอ้จ๋ายโดนเหวี่ยงเข้ากำแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เตะมั่วๆไปป้าบโดนหน้าใครก็ไม่รู้ผมก็แบบเออเว้ยอันเนี้ยแล้วมันจะอยู่ในหนังซึ่งไม่รู้จะนานเท่าไหร่นะครับแต่อันนั้นคือประสบการณ์ซีนบูที่ ที่รู้สึกหัวใจเต้นเหมือนกำลังต่อยกันจริงๆครับ ไม่อยากคาดหวังให้เข้าไปแล้วแล้วเอาความมันตีกันเหมือนหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายหลักของผู้กำกับเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาต้องการให้คนเข้าไปดูว่าเฮ้ยเด็กช่างมันก็ยังเป็นมนุษย์นะ
แต่พอมาเล่นหนังเรื่องนี้แล้วเริ่มรู้สึกถึงความเข้าใจของเขามากขึ้นอะถึงถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจทั้งหมดก็ตามนะแต่ว่าก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยคนเรามี background อะไรที่ไม่เหมือนกันแล้วชุดความคิดอะไรที่แบบโอกาสที่จะได้รับ มากน้อยไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันเลย ทำให้เขาอาจจะต้องทำแบบนั้นครับ
ผมว่าเป็นเรื่องเอ่อ วิธีการในการปกป้องบางสิ่งบางอย่างมากกว่าเอาจริงๆมันมันเป็นบทบทเรียนเดียวกับที่ผมได้รับในชีวิตนั่นแหละเมื่อตอนยังเด็กเนี่ยเราไม่เคยเข้าใจเลยว่า วิธีการปกป้องหรือวิธีการ รักษาสิ่งใดไว้มันมีหลายวิธี เมื่อเรายังเด็กอ่ะเราเราเราโง่เราเราขาดความรู้ความเข้าใจสิ่งเดียวที่มนุษย์อย่างเรามีอย่างผมมีก็กำลัง แล้วสุดท้ายแล้วมัน เราไม่ได้เก่งที่สุดในโลกฮะ เออเราไม่ได้เก่งที่สุดในโลกสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีคนเก่งกว่าเรา แค่เรื่องกำลังนี่ก็แบบมันต้องมีคนตัวใหญ่กว่าเราอย่างเงี้ยหรือหรือมันต้องมีคนที่เขากล้าทำในเรื่องที่บ้าบิ่นมากกว่าเราอย่างเงี้ย เออสุดท้ายแล้วมันก็ มันก็จบด้วยการสูญเสีย ครับ อย่างแรกผมว่าทุกคนเซอร์ไพรส์ก่อนเลยเออสิ่งที่ทุกคนคาดหวังไว้หรือว่าคิดว่ามันจะเป็นไม่ว่าจะแง่บวกหรือแง่ลบผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคาดคิดเออก็เลยอยากให้ไปดูในหนัง สองคือผมว่ามันจะทำให้ทุกคน เข้าใจธรรมชาติของเด็กเหล่านี้ มากขึ้นอย่างที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนเงี้ยเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณเข้าใจว่าเขาเป็นมนุษย์เป็นเด็กธรรมดาเหมือนเรานี่แหละเขาแค่กำลัง พยายามปกป้องหรือพิสูจน์บางอย่างเท่านั้นเอง
เก้าธันวาครับ โฟร์คิง ไปดูซะนะเผื่อ ไม่มีอะไรทำ <laughs>